จากน้องไปจากลูกจากหลานไป ชนิดที่ว่าไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีก ใช่ไหมลูก พ่อไป พ่อไม่ได้กลับมาอีกแล้ว ปกติเคยเห็นพ่อนะ ใช่ไหม ปกติเคยเห็นพ่อเวลาพ่อไปต่างจังหวัดใช่ไหมลูก พ่อไปต่างจังหวัดพ่อกลับมายังได้เห็นหน้าพ่อ นะ แต่วันนี้พ่อไปจริงๆลูก พ่อไปสวรรค์ พ่อไปสวรรค์ ลูกชายใช่ไหมนี่ ปู่เออหลานหลานมาส่งปู่หลานมาส่งปู่ปกติก็เห็นปู่ เคยเห็นปู่พูดได้เคยเห็นปู่ยิ้มได้ เคยพูดจาโอภาภาใสกับปู่ใช่ไหมเออ แต่วันนี้ปู่ไปแล้วปู่ไม่ได้กลับมาหาหลาน อันนั้นคือสภาพแห่งความเป็นจริงของชีวิต ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ชีวิตคนเรานั้น มันไม่ได้ตั้งอยู่นาน มันไม่ได้อยู่ถึงร้อยปีหรอก ชีวิตคนเรา บางทีมันก็มีกรรมหนัก บางทีมันก็มีกรรมเบา บางทีมันก็อายุสั้น บางทีมันก็อายุยืน บางคนเป็นร้อยปีก็มีญาติโยม แต่บางคนเกิดมาได้แค่วันเดียวก็ตาย นั่นเห็นไหมคน คนเหมือนกันน่ะ เกิดเหมือนกัน เห็นไหมเกิดมาก็เป็นคนเหมือนกัน เป็นผู้ชายเหมือนกันเป็นผู้หญิงเหมือนกันเป็นคนสูงคนต่ำคนดำคนขาวคนร่ำคนรวยเหมือนกันเห็นไหม นั่นคือความแตกต่าง แต่สิ่งที่คนนั้น ตายก่อนกันก็มี เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะอะไรถึงตายก่อน บางทีพ่อตายก่อนลูก บางทีลูกตายก่อนพ่อเพราะอะไรถึงเป็นเช่นนั้น หืม เพราะทำบุญมาไม่เหมือนกัน เพราะสั่งสมคุณงามความดีมาแตกต่างกัน บางคนมีอายุยืนยาวซึ่งเราเห็นอยู่ บางคนสั้นนิดเดียวกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว กำลังทำงานอยู่ กำลังรับราชการก็ตาย บางทีเด็กอยู่ป หนึ่ง ป สองก็ตาย บางทีอยู่มาถึงเฒ่าชรา อายุเป็นแปดสิบ เก้าสิบปีร้อยปีถึงตายก็มี นั่นแหละเพราะอะไร เพราะหนึ่ง อาหาร เห็นไหมใครอยากมีอายุยืน ให้มีอาหารดี ใครอยากมีอายุยืน ให้มีอากาศดี ใครอยากมีอายุยืน ให้มีอารมณ์ดี เห็นไหมสามอแล้วหนึ่งอาหารสองอากาศสาม อารมณ์ เห็นไหมคนจะมีอายุยืนต้องมีสามอแล้วก็หนึ่งกอ อืมสามอคืออากาศดีญาติโยม อาหารดี แล้วก็อารมณ์ดี แล้วก็อันที่อันที่สุดท้ายอันที่สี่คือ กรรม ดี เห็นไหม ถ้ากรรมดีก็กรรมเป็นวาสนาญาติโยม คนเราสร้างกรรมมาดี มันก็เลยมีอายุยืนไง สร้างกรรมมาดี เห็นไหม ใส่บาตรก่อนจะกินข้าว ใส่บาตรพระก่อนกินข้าวนั่นแหละเขาเรียกว่าสร้างกรรมดี เห็นไหม หนึ่งอากาศสองอาหารสามอารมณ์แล้วก็สี่กรรม ทำสี่สี่อย่างนี้ทำให้พวกเรามีอายุยืน วันนี้พวกเรายิ้มหรือยัง ยิ้มไม่ออก <laughs> ยิ้มไม่ออกเพราะว่ามางานศพของผู้วายชน ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย พวกเราเคยไปงานศพหลายครั้งหลายคราว ไปก็เห็นอย่างนี้ เป็นสภาพอย่างนี้ มาส่งผู้ตายไว้ตรงนี้ สุดท้ายพวกเราก็กลับไปบ้าน มาส่งผู้ตายมาให้กำลังใจแก่ทางคณะเจ้าภาพ พรุ่งนี้ก็มาส่งผู้ตายผู้ตายก็กลับไประวังดอกไม้จันทร์เราก็กลับบ้าน ผู้ตายก็กลับไปบ้านของผู้ตายเราก็กลับไปบ้านเรา ทำอย่างนี้มาหลายชั่วคน หลายปีดีดัก แต่เราเคยคิดบ้างไหมว่าเรามางานศพแล้ว เราได้อะไรบ้าง อันนี้ข้อคิดน่าคิดมากญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย มางานศพพบสิ่งให้ยิ่งคิด ทุกชีวิตย่อมเป็นเช่นนี้หนอ ประชาสัตว์ต้องพลัดพรากจากเหล่ากอทั้งพ่อแม่เมียผัวทุกตัวตน มีเงินทองกองล้นพ้นภูเขา จะซื้อเอาชีวิตนี้ก็หาไม่ อันความตายหมายทั่วทุกตัวตน ติดสินบนสักเท่าไหร่ ชีพไม่คืน พญามัจจุราชซื่อสัตย์จริงใจจริงจัง ติดสินบนว่าเอาขอ ฉันให้ไปล้านหนึ่ง ให้ไปแสนหนึ่ง อย่าเอาชีวิตพ่อฉันไปเลย เพราะว่าพ่อฉันยังต้องทำงานอยู่ พ่อฉันยังสร้างบ้านไม่เสร็จ ให้พ่อฉันสร้างบ้านเสร็จก่อนค่อยเอาชีวิตพ่อฉันไปได้ไหมพญามัจจุราช พญามัจจุราชบอกบอกบอกโน ฉันไม่รับเงิน ฉันไม่รับสินบนใครฉันซื่อสัตย์จริงใจจริงจัง เออถึงเวลาจากก็ต้องจาก ถึงเวลาไปก็ต้องไป ญาติโยมทั้งหลายบางทีเราจากกัน บางทีไม่ได้สั่งลาก็มีนะ อันนี้น่าคิดไหม เออ บางทีตายเพราะอุบัติเหตุอยู่ในท้องถนนได้สั่งลาญาติพี่น้องไหม ไม่ได้สั่ง เห็นไหมคนคนเราตายจึงแตกต่างกันหลายอย่าง บางคนป่วยติดเตียงนอนเป็นสิบปียี่สิบปีอันนั้นยังพอ ทำใจได้ แต่ไอ้อุบัติเหตุเพศภัยนี่ บางทีลูกไม่ได้สั่งพ่อเลย ต้องจากพ่อไปจากแม่ไปจากไปโดยที่ไม่มีการสั่งเสียก็มีอันนั้นแหละคือความตาย ดังนั้นเรามางานศพเรารู้หรือยังว่าความตายคืออะไร พวกเราทั้งหลาย ความตายคืออะไร ไม่ต้องไปถามหา เห็นไหม เพราะว่าความตายมันอยู่ที่ตัวเรานี่ เราเดินเรายืนเรานั่งเรานอน ความตายมันหลับไหมญาติโยม ความตายไม่หลับนะ เรานอนนึกว่าความตายมันจะหลับไม่ใช่ บางทีเรานอนแล้วเราลืม ตื่นนั่นแสดงว่าความตายมาเอาชีวิตเราไป นั่นเห็นไหม ความตายแม้แต่เดินไปเราข้ามถนนไป รถชนตูมเข้าให้ อันนั้นก็ความตายมาเอา ชีวิตเราไป อ่า ไปอยู่บนเรือ ลงไปเรือเรืออับปางก็ตายได้ อยู่บนเครื่องบินก็ตายได้ อยู่ในหุบเขาลำเนาไพรก็ตายได้ ดังนั้นพอจะเห็นหรือยังว่าความตายมันคืออะไร ความตายคือการหยุดการเคลื่อนไหว หยุดหายใจ สมองหยุดสั่งงานเขาเรียกว่าการตาย แล้วความตายนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ตัวเรา ถ้ามีหนึ่งชีวิตญาติโยม ชีวิตนั้นก็ต้องตาย เราเกิดมาหรือยังนี่ เกิดมาแล้วนะ เราแก่หรือยัง แก่แล้วนะ เราเจ็บป่วยหรือยัง เราเจ็บป่วยแล้วนะเราเคยแก่เราเคยเจ็บเราเคยเข้าโรงพยาบาล เห็นไหมครบยังยัง อีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้เจอคือ ความตายญาติโยม อืม น่ากลัวไหม ไม่น่ากลัว เพราะอะไร เพราะความตายมันเสมอภาคกันทุกทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน นายกรัฐมนตรี ประธานาธิบดี ผู้แทนราษฎร หรือว่าพวกเราประชาชนคนธรรมดา ก็ตายได้เหมือนกัน พระพุทธองค์ถึงบอกว่าคลื่นชีวิตคลื่นทะเล ที่เป็นคลื่นขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็ก เมื่อพัดเข้าสู่ฝั่ง คลื่นทะเลขนาดเล็กก็กระจัดกระจายไป คลื่นทะเลขนาดกลางก็กระจัดกระจายไป คลื่นทะเลขนาดเล็กก็กระจัดกระจายไป พระพุทธองค์ถึงเปรียบว่า แม้แต่พระราชาพระมหากษัตริย์เปรียบเหมือนคลื่นใหญ่ เป็นคลื่นทะเลใหญ่ พัดเข้าสู่ฝั่งก็แตกสลายไป คลื่นขนาดกลางก็ได้แก่คนเป็นเศรษฐี พ่อค้าคหบดี นายกรัฐมนตรี เมื่อคลื่นซัดเข้าฝั่งก็แตกสลายไป คลื่นขนาดเล็ก เช่นประชาชนคนธรรมดาอย่างพวกเรา พัดเข้าสู่ฝั่งก็แตกสลายไป นั่นคือ ความตาย ดังนั้นพอจะคิดออก พอจะนึกออกแล้วว่าความตายอยู่ที่ตัวเรา จะเดิน จะยืน จะนั่ง จะนอน ความตายมันอยู่ที่ตัวเรา พระพุทธองค์ถึงสอนนักสอนหนาว่าชีวิตนี้ อย่าประมาท ชีวิตหลังความตายมันน่ากลัวกว่า หลังความตายเรารู้หรือว่าเราจะเป็นอะไร ไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้นั่นแหละมันน่ากลัว กลัวว่าจะไม่ได้เกิดเป็นคนอีกนะสิ กลัวว่าตายไปแล้วมันจะไม่ได้กินข้าว กลัวว่าตายไปแล้วมันจะไม่ได้กินน้ำ กลัวว่าตายไปแล้วลูกหลานจะไม่ทำบุญสุนทรทานให้ อันนี้มันความตาย มันนี้ความตายหลังความตายมันถึงน่ากลัวกว่า เพราะฉะนั้นทำชีวิตปัจจุบันนี้ให้มันมีความสุข ทำบุญทำกุศลให้มันมีความสุข เวลาใดที่ขาเราดี เราเดินเข้าวัดญาติโยม เวลาใดที่มือเราดี เราไหว้พระ เวลาใดที่ปากเราดี เราพูดได้ เราพูดคำว่าพุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคัจฉามิ เวลาใดที่ มือเราดีนี่เราประนมมือไหว้พระ ปากเราดีเราขอโทษผัว เมื่อเราทำผิด ปากเราดีเราขอโทษเมีย เมื่อเราทำผิด ปากเรายังพูดได้นี่ญาติโยม ขอโทษซึ่งกันอภัยซึ่งกันและกัน ให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นเขาเรียกว่าหูดีตาดีปากดีให้รู้จักระมัดระวังใช้ให้เป็นประโยชน์เวลาก่อนตายเพราะ ตายแล้วเราไม่มีโอกาสได้ใช้ ชีวิตหลังความตายเราทำบุญแล้วเราจึงไม่น่ากลัว ชีวิตหลังความตายถ้าเราทำบุญน้อย มันน่ากลัว เห็นไหม มันไม่ได้แตกต่างกันอะไรเลยคนเราเหมือนเหมือนกันรูปร่างธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนกัน มันต่างกันตรงที่ไหนญาติโยมตรงที่ธาตุสี่ขันธ์ห้าใครจะบรรจุคุณงามความดีไว้ในหัวใจมากกว่ากันเท่านั้น วันนี้ทำดีกับพ่อ วันนี้ทำดีกับแม่ วันนี้ไหว้แม่วันนี้ไหว้พ่อไหว้พ่อ วันนี้ขอโทษ สามีวันนี้ขอโทษภรรยา วันนี้ลูกชายเป็นหัวแก้วลูกหัวแก้วหัวแหวนของพ่อของแม่ นั่นแหละแสดงว่าพวกเราทั้งหลายกำลังกระทำคุณงามความดี ชีวิตหลังความตายมันจึงไม่น่ากลัวอะไร เกิดหนึ่งคนตายหนึ่งคนญาติโยม ผู้ตายนอนอยู่ต่อหน้าเรานี้ เมื่อก่อนท่านพูดได้ พูดจาโอภาปาศัยกับลูกกับหลานได้แต่วันนี้เวลานี้ขณะนี้ท่านนอนสงบแน่นิ่งไม่พูดไม่จา นั่นคืออะไร นั่นคือชีวิตจริงของพวกเราทั้งหลาย จะเป็นเช่นนี้ วันนี้เรามาส่งท่าน พรุ่งนี้มะรืนนี้อีกสิบปีข้างหน้า เราก็จะไปนอนอยู่บนหีบศพเหมือนกับผู้วายชนนี่นอน ไม่เกินสิบปีไม่เกินยี่สิบปีไม่เกินสามสิบปีเราก็จะมานอนแล้วก็จะมีคนมาล้อมพวกเรานั่งอยู่นี่มีพระมาสวดพระอภิธรรมอยู่อย่างนี้ แล้วก็มีพระมาเทศอยู่อย่างนี้ เป็นไปอย่างนี้นั่นแหละ ความตายจึงเป็นสิ่งที่เตือนใจให้พวกเราทั้งหลาย ระมัดระวังว่า ชีวิตนี้อย่าได้ประมาทนะชีวิตนี้มันขึ้นอยู่กับบุญกับบาปนะใครทำบุญได้บุญนะใครทำบาปได้บาปนะ ถ้าคนตายพูดได้ คำแรกที่เขาจะพูดคือคำว่า ขอบคุณณร่างกายนี้ที่ให้ฉันยืมใช้ ขอบคุณณใจที่ให้อยู่เป็นสุขี ขอบคุณณโลกใบนี้ที่แสนดี ชั่วกับดีเอาไปได้ ร่างกายฉันขอส่งคืน คนตายบอกไม่เอาร่างกาย ส่งคืนธรรมชาติหมดเลย ธาตุดินไปดิน ธาตุน้ำไปน้ำ ธาตุลมไปลม ธาตุไฟไปไฟ ไม่เชื่อเมื่อรืนนี้พรุ่งนี้มาดู เหลือแค่โกดเดียว เท่าทาน กขวดกาแฟเดียว เหลือแค่นั้นคนเรา ส่วนที่มีอยู่คือคุณงามความดีที่ปรากฏบนหัวใจของลูกของหลานนี้ สิ่งที่ปู่สอน สิ่งที่พ่อพ่อสอน คือคุณงามความดี ฝังอยู่ในหัวจิตหัวใจของลูกของหลาน สมดังพระบาลีที่อาตมภาพ ได้อัญเชิญมายกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่า รูปังชีรติมัจจานัง นามโคตัง นะชีรติ ร่างกายของสัตว์ ย่อมย่อยยับไปได้ แต่ชื่อเสียงและวงศกุล ไม่สามารถที่จะย่อยยับไปได้ อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ ตายเป็นผีลงโลงอย่าสงสัย ถึงจะใหญ่คับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลง